สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคมกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ อดีตแข้งเลสเตอร์วิเคราะห์ฟอร์มจิ้งจอกสยามนัดพบกับทางพาเลซ โดยทางอีวานโรเบิร์ตอดีตดาวยิงเลสเตอร์ซิตี้วิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของทัพจิ้งจอกสยามในการพบกับทางคริสตัลพาเลซซึ่งเกมดังกล่าวนั้นเลสเตอร์ขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูจากทางเคเลซี่ อิเฮดาโซและก็เจมี่ วาร์ดี้ก่อนจะโดนเจ้าบ้านไล่ตามตีเสมอโดยเขาได้บอกว่ามันน่าผิดหวังนะดูจากสกอร์ตอนจบครึ่งแรกแต่ผมคิดว่าแบรนเดนคงจะมองภาพที่ภาพรวมมากกว่าเราดูฟอร์มและก็วิธีการเล่นของพาเลซสิเราต้องยกย่องมาว่าปาทริกวิเอราทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะดังนั้นผมคิดว่าผลเสมอไม่เลวร้ายขนาดนั้น แน่นอนว่าพาเลซย่อมดีใจกว่าเพราะพวกเขากลับมาได้ทั้งที่ตามหลังถึงสองลูกและเราก็ต้องผิดหวังไม่สามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้ โดยในห้องแต่งตัวพวกเราทุกคนนั้นรู้สึกเหมือนแพ้แต่ดูจากสถิติในปีนี้พาเลซนั้นเสียแค่ลูกเดียวในบ้านและขนาดสเปอร์ยังมาแพ้ที่นี่ตั้งศูนย์ต่อสามเลย สิ่งที่เราพลาดในเกมนี้ก็คือเราปล่อยให้คู่แข่งเปิดบอลง่ายเกินไปไม่มีใคร เข้าไปกดดันตอนที่พวกเขาโยนบอลเข้าไปและนั่นคือการบ้านที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้โรเบร์ตสันยังพูดถึงและก็วิเคราะห์ประตูที่สองของทางวาร์ดี้กันอีกด้วยเดี๋ยวเขาได้บอกว่าเก้าในสิบครั้งนั้นหัวหอกตัวเป้ามักจะแอบโฉบไปริมเส้นเพราะว่าพวกเขาจะมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นซึ่งวาร์ดี้แสดงให้เห็นอีกแล้วว่าเขาหาช่องเก่งแค่ไหนนี่คือเจมี่ วาร์ดี้ที่เรารู้จักกันมาโดยตลอดและเขายิงบอลลูกที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ในภารกิจไปแล้วและเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนในดาวซันโวตลอดกาลอีกแล้วและเขาจะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนโรเบร์ตสันคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้หลุยส์ ซัวเรซแฉวิธีที่โรนัลด์คูมันใช้บอกตนให้ลาบาร์เซโลนาโดยหลุยส์ ซัวเรซน่าจะยังไม่หายแค้นที่ทางบาร์เซโลนาและก็โรนัลด์คูมันทำกับเขาหลังบีบทุกวิถีทางเพื่อจะให้ย้ายทีมไปให้จนได้โดยล่าสุดกองหน้าจอมเก่าได้เผยมาว่านายใหญ่บาร์เซโลนานั้นใช้เวลาคุยกับเขาแค่ สี่สิบ วินาทีเพื่อจะบอกว่าไม่ไปต่อกับทีมจากการรายงานของ มาโก้ ดอท คอม เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากถูกบีบให้ย้ายออกทีมไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ หลุยส์ ซัวเรซคนนี้ยังคงจะแค้นบาร์เซโลนาและก็โรนัลด์คูมันไม่หายนะฮะเพราะเขามองว่าสิ่งที่ทางบาร์ซ่าทำเป็นการไม่ให้เกียรติกันอย่างไร้กาจทั้งที่เขานั้นทุ่มเทในการจะลุยตารางบอลให้ทีมมาโดยตลอดอยู่แล้ว โดยหลุยส์ ซัวเรซได้กล่าวมาว่าคูมันโทรมาหาผมเพื่อจะบอกว่าผมไม่อยู่ในแผนการนำทีมของเขาเขาใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นนี่เหรอคือสิ่งที่เขาทำกับตำนานของทีม ที่เขาโทรมาบอกกับผมว่าผมไม่อยู่ในแผนของเขาก็จริงแต่มันก็คลุมเครือเป็นอย่างมากผมสงสัยมาว่าเขาหรือสโมสรกันแน่ที่ไม่ต้องการผมแล้วหลังจากนั้นผมได้คุยกับทางเมสซี่มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะและเขาเองก็ขอย้ายทีมกันอีกด้วย ทางนี้หลุยส์ ซัวเรซลงสนามกับทางบาร์เซโลนาไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม นัด ยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประตู ตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาลของเขา แต่สุดท้ายกลับถูกบีบให้ย้ายไปในช่วงสุดท้ายของตลาดนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ ห้า ผู้เล่นเรอัลมาดริดที่สัญญากำลังจะหมดลงในช่วงปีหน้า หลังจากที่ช่วงซัมเมอร์ที่เงียบสงัดยังไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งพวกเขาก็สัญญากับผู้เล่นเพียงแค่สองคน โดยหนึ่งในนั้นย้ายมาแบบไร้ค่าตัวเสียด้วยนะฮะ ซึ่งทางมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปน ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากผู้เล่นจำนวนไม่ใช่น้อยกำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้า และแน่นอนว่านั่นก็หมายถึงเราอาจจะได้เห็นการถ่ายเลือดเพื่อจะสร้างทีมสำหรับอนาคตในเร็ววันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาตกเป็นข่าวกับทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้ และก็เอริง บาฮาแลนด์ สองซูเปอร์สตาร์แห่งโลกฟุตบอลยุคใหม่ในครั้งนี้ โดยการนี้จะมีใครกันบ้างเราไปดูกันได้เลย เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน แกเรตเบล ย้ายมาจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันสิบสาม ด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ แต่ในช่วงเวลาของเขาในสเปนกลับไม่มีอะไรน่าจดจำเอาเสียเลยนะฮะ นอกจากประตูที่สวยงามไม่กี่ลูกเท่านั้น ซึ่งนักเตะวัยสองปีรายนี้ไม่เคยปกปิดความรู้สึกกับทีมสโมสร โดยหนที่เป็นโจทย์จันมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้น ตอนเขาชูธงซึ่งมีข้อความมาว่าเวลกอล์ฟมาดริดเรียงลำดับความสำคัญ ขณะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับทางทีมชาติเวลในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า หลังจากดีลกับทางไชนีสซุปเปอร์ลีกล้มเหลว หลังจากได้โอกาสกลับไปค้าแข้งที่ลอนดอนอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ทางภายใต้การผู้จัดการทีมคนใหม่ อันเชลติ นักเตะชาวเวลดูเหมือนจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยกันอีกครั้ง พร้อมกับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง สาม เกมแรกในศึกลาลิก้าสเปน แต่สถิติอาการบาดเจ็บของเขาและค่าเหนื่อยก้อนโตก็อาจจะทำให้สโมสรตัดสินใจที่จะปล่อยให้เขาหาทีมใหม่ได้เลยตั้งแต่ต้นปีหน้าก็เป็นได้ เจ้าหมาคนที่สองก็จะเป็นอิสโก้ ครั้งหนึ่งอิสโก้เคยเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบสอง ก่อนที่ได้ย้ายมายังมาดริดทว่าในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา เวลาเล่นของเขาที่เบนาเบลก็ถูกลดน้อยลง โดยได้ลงเล่นโดยเฉลี่ยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นัด ในศึกลาลิก้าสเปน ในช่วงสองฤดูกาลหลัง และก็ยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ยากที่จะเชื่อก็จริง แต่เขายังอายุน้อย อายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี และทางออกดีที่สุดของเขาก็คือ การหาทีมใหม่ในฤดูกาลหน้า เพื่อหวังกอบกู้สถานการณ์ของตนเองกันอีกครั้ง เจ้ามาก็จะเป็นลูก้าโมดริช นักเตะวัยสิบหกปีรายนี้ลงเล่นกับทางทีมมากกว่า สามร้อยเก้าสิบแปด นัด นับตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันสิบสอง และก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด ฉะนั้นเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ในการกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ไม่ใช่ลิโอเนล เมสซี่ หรือคริสเตียโน โรนัลโด ที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในรอบ สิบ ปี ในปี สองพันสิบแปด และแม้สโมสรจะเพิ่งคว้าตัวกามาวิงกาเข้ามาก็ตามที แต่ทางมาก้าในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ได้เผยมาว่าสโมสรนั้นตั้งใจจะทำให้มิดฟิลด์ชาวโครเอเชียแขวนสตั๊ดที่นี่เลยในปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นคาดการณ์กันว่าอีกไม่นานเกินรอ เราก็จะได้ยินข่าวข่าวมากขึ้นเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของเขาอย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นมาเซโร หลังจากอยู่กับสโมสรมา สิบสี่ ปี แบ็กซ้ายชาวบราซิล ก็รั้งตำแหน่งผู้เล่นที่รับใช้ชาติสโมสรมายาวนานที่สุดในปัจจุบัน แต่ด้วยอายุและก็ฟอร์มของเฟอร์นันเมนดี้กับทางมิเกล กุยเตเรส จึงเป็นไปได้มาว่ามาเซโรนั้นอาจจะกลายเป็นส่วนเกินของคาร์โล อาเชลติในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ การตัดสินใจปล่อยตัวแข้งคนโปรดของแฟนบอลอาจจะเป็นเรื่องที่ทำใจลำบากนะฮะ แต่หากพิจารณามาว่าเขานั้นกำลังจะอายุ สามสิบ ปีแล้ว หลังจบฤดูกาลนี้อยู่รอมร่อ มันจึงดูเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลพอสมควรนะ ต่อมาก็จะเป็นอันโตนิโอ บรังโก ดาวรุ่งจากทางอะคาเดมี่วัยสิบปีติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจากโอกาสที่เขาได้รับทว่าเรอัลมาดริดนั้นยังคงสงวนท่าทีเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขา และค่าเหนื่อยก็ดูจะเป็นปัญหาหลักของการเจรจาในครั้งนี้ อย่างนั้นก็ตามทีหลายสื่อในประเทศก็รายงานตรงกันว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายลงแล้ว และก็เช่นเคยอีกไม่นานคงจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ไม่เร็วๆนี้ก็ในช่วงเร็ววันนี้ มัวแต่สนแต่เอ็มบัปเป้ คาเปโลชี้จุดที่ทางมาดริดควรจะเสริมทัพ โดยทางฟาบิโอ คาเปโรอดีตกุนซือมาดริดชี้จุดอ่อนที่ทีมเก่าจำเป็นต้องเสริมทัพ พร้อมระบุหลังจากชุดขาวมีแนวรุกที่แจ่มอยู่แล้ว ต่อให้ไม่มียอดดาวยิงอย่างทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ตามที โดยทางฟาบิโอ คาเปโลตำนานโค้ชชาวอิตาเลียนเชื่อมาว่ามาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปน ควรที่จะมองการเสริมผู้เล่นแนวรับเป็นอันดับแรกนะ ก่อนที่จะคิดล่าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าซุปตาของทางปารีสแซงต์แชร์แมง โดยคาดกันว่ามาดริดนั้นจะพยายามออกล่าตัวเอ็มบัปเป้อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ไม่สามารถโน้มน้าวใจเปแอสเชให้ปล่อยตัวนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามคาเปโรมองว่าทีมของกุนซือคาร์โล อาเชลติควรจะให้ความสำคัญกับการเสริมแนวรับซะก่อน หลังจากที่เสียเซอร์คิโอ รามอส เซ็นฟรีกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง และก็ราฟาเอล วารานย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปพร้อมๆกันหลังจบซีซั่นที่แล้ว ถึงแม้ได้ตัวดาวิดอาราบา ตัวรับอเนกประสงค์มาจากทางบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆก็ตามที โดยพวกเขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ผมคิดว่ามาดริดจำเป็นจะต้องมีกองหลังตัวกลางเพิ่มสองคน ผมได้ชมเกมที่พวกเขาเจอมากับทางบาเจนก้าแล้ว ซึ่งมาดริดชนะไป หกต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผมคิดว่าแนวรุกของพวกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ต่อให้ไม่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในทีมก็ตาม พวกเขามีผู้เล่นที่น่าสนใจอยู่แล้วในตำแหน่งนั้น ทั้งนี้คาเปโรเคยคุมทัพราชันชุดขาว สอง ครั้ง ในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และก็ปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด โดยช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้ช่วงละ หนึ่ง สมัยนั่นเองครับ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเย็นนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ